ห้า ความลับที่ไม่ควรกรีดยางในช่วงที่ยางผลิใบ จะทำให้ทั้งผลผลิตลดลงและต้นยางอ่อนแอค่ะ และหลายคนค่ะอยากจะกรีดยางในช่วงที่ยางผลิใบ เพื่อว่าอย่างน้อยจะได้มีรายได้บ้าง จะสามารถกรีดยางคือลดความถี่ในการกรีดยางจากเคยกรีดยางสองพักหนึ่งหรือวันเว้นวันมากรีดเป็นหนึ่งพักสองได้ไหมอย่างน้อยก็มีรายได้ วันนี้ค่ะครูพิศมัยมีคำตอบค่ะที่จะมาบอกเพื่อนๆว่าไม่ควรที่จะไปกรีดยางในช่วงยางผลิใบอ่อนค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงที่ยางผลิใบอ่อนนะคะเป็นช่วงที่ต้นยางพักฟื้นนะคะเขาต้องการเอาอาหารไปใช้ในการเจริญเติบโตของต้นยาง โดยเฉพาะการแทงยอดติดใบอ่อนค่ะทำให้ใบเขาเจริญเติบโตไว ถ้าใบเขา สมบูรณ์นะคะ ถ้าใบเขาเจริญเติบโตดีสมบูรณ์เขาก็จะเป็นโรงงานในการสร้างอาหารในการผลิตพวกแป้งและน้ำตาลมาใช้ในกระบวนการต่างๆในต้นยาง แล้วก็ใช้ในการสร้างน้ำยางได้ค่ะ อันนี้ค่ะไม่สมควรที่จะไปกรีดยางนะคะ เนื่องจากมีห้าความลับที่จะมาบอกค่ะว่าไม่ควรจะไปกรีดยางในช่วงยางผลิใบใหม่ค่ะ อันแรกก็คือทำให้ต้นยางเขาต้องการใช้อาหารในช่วงที่นี้ใบยางร่วงไปใช้ในการ พักฟื้นตัวเองค่ะ ให้เอาอาหารไปช่วยในการเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆของต้นยางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของลำต้น ส่วนของเปลือก ส่วนของท่อน้ำยาง แล้วก็ส่วนของใบค่ะ ซึ่งใบมีความสำคัญ เป็นโรงงานหลักเลยค่ะ ในการสังเคราะห์แสง แล้วก็สร้างอาหาร เป็นพวกแป้งและน้ำตาล จะเคลื่อนย้ายมาเก็บสะสมในต้นยาง เพื่อนำส่วนหนึ่งไปใช้ในการสร้างน้ำยางค่ะ และที่อันที่สองก็คือผลผลิตลดลงค่ะ ผลผลิตนะคะก็จะได้น้อย เนื่องจากว่าหลังจากที่ใบยางร่วงแล้ว เขาไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ อาหารที่ได้ส่วนใหญ่ก็คืออาหารที่เก็บสะสมไว้ก่อนที่ใบยางจะร่วงค่ะ เขาจะต้องนำไปใช้ในการที่เสริมสร้างการเจริญเติบโตของต้นยาง ไปใช้สร้างยอดอ่อน สร้างใบ แต่ว่าถ้าเราไปกรีดยาง ส่วนหนึ่งก็จะนำมาใช้ในการสร้างน้ำยาง ก็ทำให้อาหารไม่เพียงพอที่จะนำไปใช้ ในการสร้างต้นด้วย แล้วก็ทำให้ผลผลิตที่ได้ก็น้อยด้วย ผลผลิตนอกจากจะน้อยแล้ว บางทีกรีดหลายวันกรีดหลายมีด สองสามมีด น้ำยางยังไม่ได้ถึงครึ่งถ้วยเลยนะคะ และก็ยังทำให้คุณภาพของยางลดลงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกความยืดหยุ่นนะคะ พวกความยืดหยุ่น ความ ความเหนียว ความทนทานต่างๆ ลดลงนะคะ อันนี้คุณภาพก็ลดลงด้วยค่ะ และอันที่สามก็คือทำให้วงจรชีวิตหรือช่วงเวลาที่จะกรีดยางได้สั้นลง เพราะว่าเราไปกรีดยางในช่วงที่ไม่เหมาะสมค่ะ ก็ทำให้สิ้นเปลืองเปลือก เปลือกนี่สำคัญนะคะ ในการให้ผลผลิตยางกับเรา แล้วก็จะบอกว่าสามารถกรีดยางได้หลายปีหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับเปลือกที่มีอยู่ การที่เราไปกรีดในช่วงที่ไม่เหมาะสม ก็ทำให้สิ้นเปลืองเปลือก ก็ทำให้วงจรชีวิตของยางสั้นลง โค่นและปลูกใหม่นะคะ แต่ถ้าเราสามารถยืดอายุออกไปได้ อย่างน้อยเราก็มีรายได้อยู่ปีละ สองถึงสามหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีค่ะ ความลับที่สี่ก็คือ ทำให้ต้นยางชะลอการเจริญเติบโตค่ะ เนื่องจากว่าเขาต้องใช้อาหารต่างๆมาช่วยในการเจริญเติบโตซ่อมแซมต้นยางค่ะ ต้นยางหลังจากเปิดกรีดนะคะเขาจะมีอัตราการเจริญเติบโตปีละ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร เพื่อว่า นอกจากจะ เจริญเติบโตของต้นและสร้างเปลือกท่อน้ำยาง แล้วก็ส่วนรากต่างๆ แล้วก็กิ่งก้านด้วยรวมทั้งใบด้วย อันนี้ถ้าเราไปกรีดยางไปแย่งอาหารที่มีอยู่ เพราะในการสร้างน้ำยางเขาต้องการอาหารเกือบครึ่งเลยนะคะ ก็เลยทำให้อาหารมีน้อย อันนี้ก็จะมีผลต่อต้นยางทำให้ต้นยางชะลอการเจริญเติบโต การที่ต้นยางชะลอการเจริญเติบโตนั่นหมายความว่าต้นยางไม่สมบูรณ์ เวลาที่เราไปกรีดยางในช่วงฤดูกาลปกติในช่วงฤดูฝน ผลผลิตก็จะลดน้อยลงค่ะ และข้อที่ห้าสำคัญมากค่ะ และความลับที่ห้าสำคัญมากคือก็คือการที่เราไปกรีดยาง ไปทำให้ต้นยางอ่อนแอ จะรวมทุกอย่างเลย ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะทำให้ต้นยางเสี่ยงที่จะเกิดอาการเปลือกแห้งได้ หรือว่าต้นยางตายนึ่งค่ะ การที่ต้นยางตายนึ่งก็ทำให้เราหมดโอกาสที่จะ ได้ผลผลิตนะคะ ถ้าเขาเป็นตายนึ่งแบบชั่วคราวก็สามารถที่จะกลับไปกรีดยางได้ ก็คือพักเขาไว้ดูแลรักษาดีๆกลับไปกรีดได้ แต่ถ้าเป็นตายนึ่งถาวรอันนี้หมดสิทธิ์ที่จะได้รับน้ำยางจากต้นยางนะคะ และปัจจุบันก็ไม่มีวิธีการอะไรที่จะมาช่วยรักษาต้นยาง ที่เกิดอาการเปลือกแห้งถาวรนะคะ นี่แหละค่ะเป็นห้าความลับที่ครูพิสมัยนำมาบอกค่ะว่าไม่ควรที่จะไป ไม่ควรที่จะไปกรีดยางในช่วงยางผลิใบค่ะ เพราะว่าอันแรกก็คือต้นยางอ่อนแอ อันที่สองผลผลิตลดลง อันที่สามก็คือช่วงเวลาในการกรีดยางสั้นลงค่ะ อันที่สี่ก็คือต้นยาง อันที่สี่ก็คือ การเจริญเติบโตของต้นยางลดน้อยลง และอันที่ห้าก็คือต้นยางแสดงอาการเปลือกแห้งค่ะ หยุดหยุดซะก่อนเลยนะคะ อย่าไปกรีดยางในช่วงแล้งค่ะ หยุดซะก่อนค่ะอย่าไปกรีดยางในช่วงยางผลิใบนะคะ รอให้ใบเขาเขียวเข้มเขาเจริญเติบโตเขียวเข้มแล้วเราค่อยกลับไปกรีดค่ะ แล้วก็ให้มีฝนตกหนักๆสักสองสามครั้งนะคะดินมีความชื้นค่อยกรีดแล้วเราก็จะได้ต้นยางที่สมบูรณ์ให้ผลผลิตน้ำยางที่ดีค่ะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงานและจากการทำสวนยางมาส่งต่อเพื่อนๆให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจแล้วเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับสิบคนแรกที่จองเข้ามาค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้ที่ถูกต้อง รีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ